สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับผม คนพลัดถิ่นหากินแดนไกลครับ พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยว หลังจากทำโอทีเสร็จ รีดนมเสร็จแล้วครับผม ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับพี่น้อง โอ้ย หนาว อากาศหนาวครับ ตอนนี้เราก็มาดูแลแกะ ดูแลความเรียบร้อยครับ ก่อนเราสิพักผ่อนกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนนอน มื้ออื่นก็พ้อกันอีกครับ อากาศเย็นครับมื้อนี้ครับ เมื่อวานหิมะตก ไอ้หมากเห็บตกครับผม ที่อ่านสิเซาตกแล้ว แต่ตกมาอีกแล้วฝนนะ เฮ็ดจั่งใดกับซุมเฮ็ดงานสวนบัดนี้ สิเข้า 3 อาทิตย์แล้วครับ บ่ได้เฮ็ดงานสวนนะ พากันนอนกินข้าวอยู่นะบัดนี้ <laughs> ตอนนี้เขาก็มาดูแลครับ ดูแลความเรียบร้อยครับผม ว่าขาดอิหยัง เป็นหยังบ่ เออ กินละ กินหลายๆ จะได้ออกลูกเนาะ อากาศหนาวแล้ว นี่นะครับ ฝน น้ำก็ย้อยหังริน อากาศก็หนาว ไคอยู่ครับ บ่ค่อยได้ยินเสียงปืนใหญ่ โอ้ย เมื่อวานนี่ทั้งจรวดทั้งปืนใหญ่แหละครับ ยิงเลบานอนนะ กินหลายๆ กินแล้วก็นอนนะครับ นอนเองๆ ล่างๆ รอสิคลอดลูก นมเริ่มตรงแล้วครับ นมตรงนมไข่นี่ แม่นโลดครับ เตรียมละ สิได้ไปเตรียมคอกปูฟาง เกลียดขี้เก่ามันออก ฆ่าเชื้อครับ ค่อยสิแกะน้อยอยู่ได้พี่น้อง เบิ่งคอกตัวผู้ก็ได้ นี่ครับ เข้าแถวกันกิน กินหญ้า ให้หลายๆ ไว้ เพิ่นสิบ่ได้หิวยามคืนนะครับ ขี้มูกก็ย้อย เจ็บคอบัดนี้ อากาศหนาวเข้ามาครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ฮ้องหยังเนาะหั่น เปิดน้ำให้ตัวผู้ครับผม แกะน้อยก็กำลังสิใหญ่ครับ ตัวใดฮ้องอะ อซอเฮ็ดหยัง เปิดน้ำให้กิน เห็นคนบ่ได้มึงนี่ กินน้ำแล้วลูก นี่ครับ อ้วน อซอเฮา หนาวบ่ บักอ้วน นะ จะเข้ากล้อง โอ้ รูปหล่อ น้ำของเสือครับผม น้ำก็เย็น คันบ่มีน้ำอุ่นอาบนี่ โอ้ย เรียบร้อยครับเนี่ย อึ๊บ นี่ครับ กำลังใหญ่ สองคอก ฮ้องหยังบุเพิ่น หัวอาหาร ในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ แจ้งเตือน เขยบ้านเชียง Channel ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ